หลายคนก็พยายามที่จะตามหากันอยู่นะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าเกิดไปดูผลสืบเนื่องมาจากกรณีที่ทหารของเกาหลีใต้ ซึ่งเขาเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อที่จะเข้าร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมการฝึกคอบาโกรก็ไปกันที่จังหวัดระยองไปประชุมแล้วปรากฏว่าช่วงเวลาที่เขาเดินทางกลับไปค่ะไปตรวจโรคพบว่ามีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราก็จำเป็นนะคะที่จะต้องค้นหาผู้ที่มีความเสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดกับทหารของเกาหลีใต้รายนี้ ล่าสุดณเวลานี้เนี่ยมีคำยืนยันกันออกมานะคะว่ายังไม่พบว่ามีใครติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งสิ้น โดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์รักษาราชการแทนอธิบดีกรมควบคุมโรค มีการพูดถึงความคืบหน้า ผลการสอบสวนและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า กรณีที่ทหารเกาหลีตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า หลังกลับจากไทย จากการสอบสวนโรคเพิ่มเติมในประเทศไทย พบผู้สัมผัสทหารรายดังกล่าวเพิ่มอีก สามสิบสาม ราย รวมเป็น สองร้อยสามสิบห้า ราย เป็นผู้สัมผัสภายในประเทศ สองร้อยสิบ ราย เป็นทหาร หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ตำรวจ ห้า ราย เจ้าหน้าที่ท่าอากาศยาน และเจ้าหน้าที่ศุลกากร เก้า ราย เจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐ สอง ราย และเจ้าหน้าที่โรงแรม สิบสาม ราย มีการเก็บตัวอย่างตรวจหาเชื้อแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ราย ผลไม่พบเชื้อ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย รอผล สามสิบเอ็ด ราย อยู่ระหว่างการรอดำเนินการตรวจ สิบหก ราย สำหรับทหารชาวต่างชาติที่เข้าร่วมการประชุม ยี่สิบห้า ราย กระทรวงสาธารณสุขมีการประสานไปที่สถานเอกอัครราชทูตเกาหลี และประเทศที่เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้เพื่อสอบสวนโรคเพิ่มเติม และติดตามทหารที่เข้าร่วมประชุมในการตรวจหาเชื้อแล้วด้วยส่วนทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองก็ลงพื้นที่ไปติดตามสอบสวนโรคที่เกิดเหตุในเบื้องต้นมีการกักตัวทหารที่ใกล้ชิดเสี่ยงสูง ห้าสิบ นาย และผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำเป็นทหารและพนักงานโรงแรม ยี่สิบแปด คน พร้อมกันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ได้เก็บตัวอย่างพื้นผิวสัมผัสห้องพัก ห้องน้ำ ห้องอาหาร อาคารห้องประชุมไปตรวจหาเชื้อ รวมทั้งฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคตามมาตรการเฝ้าระวัง นอกจากนี้ก็ยังเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งพนักงานโรงแรมทั้งหมดไปตรวจสอบตามมาตรการป้องกันด้วยค่ะ